สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะนี้นะคะพลอยก็มาพูดถึงกิจวัตรประจำวันอย่างหนึ่งนะคะที่เราทำกันทุกวันค่ะนั่นก็คือการอาบน้ำนั่นเองนะคะซึ่งการอาบน้ำเนี่ยเราก็ต้อง ใช้ ตัวช่วยนะคะในการชำระร่างกายนะคะอย่างเช่นสบู่นะคะซึ่งวันนี้พลอยก็จะนำเรื่องสบู่นะคะที่พลอยได้ทดลองเนี่ยมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะซึ่งสบู่ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นสบู่ก้อนนะคะปกติเนี่ยพลอยไม่ค่อยได้ใช้สบู่ก้อนสักเท่าไหร่แต่ว่าดูแบบว่าส่วนผสมอะไรแล้วนะคะก็โอเคน่าทดลองนะคะก็เลยนำมาทดลองดูนะคะซึ่งก็มีกัน8ก้อน8แบบนะคะส่วนผสมก็จะไม่เหมือนกันไปแต่ละก้อนนะคะเป็นสบู่ของแบรนด์นะคะที่ชื่อว่า Blink White Princess นะคะก็จะเป็นสบู่ก้อนนะคะที่ มีสีสันต่างกันไปนะคะตามสูตรตามส่วนผสมต่างๆนะคะที่เขาผสมมานะคะซึ่งก็มีให้เลือกเยอะเลยซึ่งทั้งหมดใน8สูตรเนี่ยพลอยได้ทดลองประมาณ4สูตร5สูตรแล้วนะคะว่าเป็นยังไงนะคะก็เลือกมาที่แบบว่าคิดว่าเหมาะกับตัวเองหรือว่าเลือกที่ตัวเองอยากลองนะคะก็จะนำมาเล่าเพื่อนๆฟังนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ด้วยความว่ามีหลายสูตรมากก็เลยเดี๋ยว นำมาให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะว่ามีสูตรอะไรบ้างเผื่อเอาไว้ให้เพื่อนๆตัดสินใจนะคะว่าอยากลองสูตรไหนกันบ้างนะคะสูตรแรกนะคะก็คือ Tomato Freshie นะคะ ก็คือมะเขือเทศนั่นเองเป็นสบู่มะเขือเทศนะคะสูตรหน้าขาวเด็กผิวชมพูดูอ่อนวัยช่วยให้ผิวเปล่งปลั่งกระจ่างใสนุ่มนวลลดเลือนรอยหมองคล้ำลดความมันจากการเกิดสิวมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยในการชะลอวัยกลิ่นหอมมะเขือเทศอ่อนๆช่วยให้ผิวขาวนุ่มอมชมพูนะคะวิธีใช้ก็ เหมือนสบู่ทั่วไปนะคะก็คือราดน้ำนะคะแล้วก็ถูให้เกิดฟองนะคะแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะจ๊ะค่ะนี่ก็เป็นสูตรแรกนะคะซึ่งก็น่าสนใจมากบางคนที่มีจุดด่างดำนะคะก็น่าใช้นะคะสำหรับสูตรนี้ต่อมานะคะเป็น Apple Fresh Cucumber นะคะก็คือเป็นสบู่ Fresh Apple แตงกวาสูตรขาวใสผิวนุ่มชุ่มชื่นด้วยสารสกัดจากแอปเปิลทำให้ผิวขาวใสชุ่มชื่นจากสารสกัดจากแตงกวากลิ่นหอมเติมความชุ่มชื่นสดชื่นให้แก่ผิวนะคะก็เป็นกล่องสีเขียวนะคะสวยน่ารักนะคะต่อมาเป็น Honey Love Lemon นะคะ ก็เป็นน้ำผึ้งผสมมะนาวนั่นเอง สบู่น้ำผึ้งมะนาว สูตรขาวกระจ่างใสไร้สิว สูตรคู่กันยาวนานระหว่างสารสกัดจากน้ำผึ้งและมะนาว ช่วยลดรอยหมองคล้ำ ลดการอักเสบของผิว ลดความมันบนผิวหนัง ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นจากสารสกัดจากน้ำผึ้งนะคะ เป็นแบบ สูตรบำรุงผิวที่มีมานานแล้วเนาะ แต่ว่าเป็นอยู่ในรูปแบบแบบสบู่ก้อนนะจ๊ะ น้ำผึ้งเนี่ยเขาก็จะช่วยพวก เรื่อง การอักเสบของผิวจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ช่วยแบบอย่างมะนาวก็จะช่วยแบบลดรอยหมองคล้ำนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ใครชอบน้ำผึ้งมะนาวนะคะ ก็ลองสูตรนี้นะคะ ต่อมาเป็น Carrot with C Soap นะคะ ก็คือแครอทผสมกับวิตามินซีนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสูตรที่ลดรอยดำ สีผิวสม่ำเสมอ ให้ผิวขาวใสไร้จุดด่างดำ รอยแผลเป็นจากสิวดูจางลง สารสกัดจากแครอทนะคะ จะช่วยควบคุมการสร้างไขมัน ทำให้ผิวเรียบเนียน บรรเทาการคัน ต้านการอักเสบของผิว ปกป้องให้ผิวแข็งแรงขาวใสทันใจนะจ๊ะ สูตรต่อมานะคะ ก็จะเป็นสูตรมะขามนะคะ Sweet and Sour นะคะ เป็นสูตรที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ มีวิตามินและสารสกัดจากมะขามช่วยลดและลบรอยจุดด่างดำฝ้ากระทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นเมื่อใช้อย่างเป็นประจำนะคะ ต่อมาก็จะเป็น Gluta Milk Soap นะคะ เป็นสูตรที่เน้นขาวมีออร่านะคะ มีวิตามินช่วยเพิ่มการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวหนัง ยับยั้งการเกิดเม็ดสีผิวนะคะ แล้วก็สารสกัดจากนมข้าวนะคะ ทำให้ผิวขาวนุ่ม กลิ่นหอมติดตัวรู้สึกขาวมีออร่านะคะ เดี๋ยวนี้คืออย่าว่าแต่ผู้ชายชอบเลย ผู้หญิงยังโหวตเลยว่าแบบ ขอฉันขาวไว้ก่อน ทีนี้นะคะมาพูดถึง Blueberry Mix นะคะ เป็นสบู่บลูเบอรี่นะคะ ช่วยสูตรผิวขาวสุขภาพดี ผสมผสานสารสกัดจากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ มีสารลดการถูกทำลายของคอลลาเจน ช่วยรักษาสิว และเร่งฟื้นฟูผิวที่ถูกทำลาย ช่วยให้ผิวขาวใสขึ้นและดูอ่อนเยาว์นะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือ Ocean Spa Soap นะสูตรที่เน้นความขาวอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายความรู้สึกผ่อนคลายลดอาการเครียดจากการทำงานระหว่างวัน กลิ่นหอมสดชื่นเสมือนอยู่ในสปาปลุกความสดชื่นให้ผิวหน้าและผิวกายนะคะ สบู่สูตรของ Blink White Princess เนี่ยนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้านะคะ แล้วก็ผิวตัวนะคะพลอยก็ทดลองใช้กับหน้ามาแล้วนะคะ ก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ เอาละค่ะเข้าสู่โซนของการรีวิวกันแล้วนะจ๊ะ ก็จะมาพูดถึงอย่างแรกเลยที่พอจะพูดถึงก่อนนะคะ ประจำแบบว่ายังไงนี้รีวิวอะไรจะพูดถึงสิ่งนี้ก่อน เพราะว่าเป็นพวกคลั่งแพ็กเกจนะจ๊ะ ก็เป็นสบู่ที่เป็นสัญชาติไทยนะคะ แล้วก็ทำแพ็กเกจออกมาได้แบบน่ารักนะคะ แบบว่าเป็นสากลนะคะ คือเป็นกระดาษแข็งนะคะที่แบบ สวยงามอะดีไซน์ออกมาแบบน่ารักมุ้งมิ้งมาก คือดูน่าใช้อะนะคะ แบบดูไม่โบราณ ข้างในเนี่ยก็จะมีพลาสติกนะคะ หุ้มตัวสบู่อีกทีนะคะ ไม่ใช่ว่าแกะออกมาปุ๊บเป็นสบู่เลยแบบบางแบรนด์ที่ยังขายกันอยู่ในท้องตลาดนะจ๊ะ แกะมาปุ๊บสบู่เลยนะจ๊ะ คือถ้าเอาไปไหนมาไหนแบบ บางทียังไม่ได้ใช้โดนน้ำโดนอะไรปุ๊บละลาย ผลิตได้มาตรฐานดีนะจ๊ะ ก้อนสบู่นะจ๊ะ ก็จะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็โอเค แล้วก็แกะออกมาก็สามารถวางใส่ตัวที่รองสบู่นะคะ แล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของกลิ่นนะคะ คือแต่ละสูตรนะคะ เขาก็จะมีกลิ่นที่ต่างกันไปนะคะ ตาม feeling ของคอนเซปต์ของสูตรนั้นๆเลยนะคะ อย่างเช่น Ocean Spa เนี่ย ก็จะเป็นสูตรที่แบบใช้แล้วรู้สึก สดชื่นนะคะ นี้มาพูดถึงผลหลังทดลองใช้นะคะพลอยก็ได้ทดลองใช้ด้วยกันนะคะ4สูตรนะคะ เป็นสูตรแรกนะคะ ก็จะเป็นสูตร Tamarind Sweet Sour Soap นะคะ ก็คือสบู่มะขามนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะพลอยใช้แบบ หมดก้อนเลยนะคะ เป็นสูตรแรกที่ใช้ เพราะว่าเลือกที่จะผัดเซลล์ผิวก่อนนะคะ เพราะว่ามะขามนี่คือขึ้นชื่อเรื่องการแบบว่าทำให้ผิวดูสดใสเนียนเรียบนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเราก็ต้องใช้พวกมะขามจริงๆมาขัดบางทีเราก็ไม่ได้มีเวลาเนาะขนาดว่าแบบเฮ้ยไปเอามะขามมาละลายน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมานั่งถูๆทุกวันตอนเช้ามันก็คงไม่ใช่ ก็คงแบบนานๆที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่คือสามารถแบบใช้ได้ทุกวันนะคะพอใช้เนี่ยก็รู้สึกว่าผิวมันดูสม่ำเสมอมากขึ้นจากตอนแรกนะเพราะว่าพลอยเนี่ยเป็นคนที่ผิวแบบ ไวแดดมากแล้วก็ไม่สม่ำเสมอนะผิวก็ดูสม่ำเสมอขึ้นนะคะ แล้วก็พวกจุดด่างดำที่มองเห็นได้ชัดเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะในระดับหนึ่งนะคะ คือหลังใช้นะผิวมันก็จะแบบ ตามอารมณ์ใช้สบู่ก้อนนะคะ ก็จะมีแบบตึงๆนิดๆแต่คือแบบ เป็นตึงแบบว่าสะอาดนะคะ ไม่ใช่ว่าผิวแห้งตึงอะไรอย่างเงี้ยอาบน้ำเสร็จก็ผิวไม่ได้แบบไม่ได้แห้งแบบเป็นขุยอะไรนะคะ ก็คือเป็นผิวปกตินะคะ ยังรู้สึกว่ามีความชุ่มชื่นอยู่นะคะ ในหลังจากที่เช็ดตัวแห้งแล้วนะจ๊ะ ก็เป็นสูตรที่พลอยชอบนะคะ ตัวหนึ่งเพราะว่าใช้แบบหมดเลย แล้วก็ตัวต่อมานะคะ ก็เป็นพลอยลองตัวนี้นะคะ ก็คือ Tomato Freshie Soap นะคะ คืออยากจะแบบขาวอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นคนที่ไม่กินมะเขือเทศ แล้วก็ <laughs> คือมันก็ผิวไม่ค่อยสวย แบบเป็นคนที่แบบผิวซีดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพลอยเป็นโรคเลือดจาง ก็เลยลองใช้ดูอะไรอย่างเงี้ย อยากให้แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผิวฉันเปล่งปลั่งสดใสอะไรอย่างงี้นะคะ ใช้แล้วตัวนี้นะคะ ก็หลังจากแบบ5-6วันนะคะสำหรับสูตรนี้ก็รู้สึกว่าแบบ ผิวมันดูออกไปทางแบบโทนชมพูมากขึ้น แต่ว่า ค่อยๆเห็นนะ มันไม่ได้แบบเห็นชัดแบบภายในแบบวัน 2-3 วันแรกที่ใช้ คือมันก็ใช้ระยะเวลาประมาณนึงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบผิวดูแบบ healthy นะคะ แล้วก็ต่อมาเป็น สูตรนี้ค่ะ Gluta Milk Soap นะคะ คือคนไทยข้างขาว <laughs> ใช่ไหมเราก็บอกว่าเฮ้ยทั้งนมข้าวทั้งแบบ นะแบบกูต้าอะไรอย่างเงี้ย คือกูต้ามันก็เป็นสารแบบ ยับยั้งเม็ดสีนะคะ ส่วนมิลค์น้ำนมจากข้าวนี่ก็ช่วยให้แบบผิวนุ่มขาวนุ่มอะไรประมาณนี้ ตัวนี้คือความขาวก็เห็นในประมาณนึง แต่ว่า จะเห็นชัดมากกว่าในเรื่องความกระชับของผิวหลังจากที่ใช้นะ มันรู้สึกเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใช้ไปนานๆเนี่ยพลอยว่ามันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ พวกผิวพรรณนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาเนาะ ใครเน้นขาวนะคะ ก็ให้ใช้ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมาตัวสุดท้ายที่พลอยได้ทดลองนะคะ ก็คือสบู่ Ocean Spa นั่นเองค่ะพลอยหลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จนะคะ มันก็จะรู้สึกว่าแบบ เหนอะหนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากได้ feeling ที่สดชื่น รู้สึกแบบผ่อนคลายตัวเองนะจ๊ะ ก็เลยลองใช้สูตรนี้ดูนะคะ ซึ่งพอใช้ตอนหลังใช้เนี่ย รู้สึกเลยว่าแบบ มันชุ่มชื่นกว่าทุกอันเลยที่ใช้มา รู้สึกว่าผิวมัน fresh มันแบบผ่อนคลาย มันอาจจะเป็นเพราะว่ารู้สึกดีกับกลิ่นของมันด้วยนะ อารมณ์แบบสปาอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นสปาแบบไม่ใช่สปาแบบอโรมาอย่างเงี้ยนะ เป็นสปาแนวแบบ สดชื่นนะคะ ก็ถือว่าชอบสูตรนี้มากเหมือนกันนะคะ ก็เป็นความรู้สึกหลังจากที่พลอยได้ทดลองใช้ การจับตัวสบู่เนี่ยถือว่าถนัดมือ คือมันไม่บาดผิวนะ คือแบบใช้สะดวกอะพลอยว่าใช้สะดวกกว่าที่มันเป็นโค้งๆมนๆทั่วไปอีกนะคะ ก็เป็นสบู่ที่น่ารักนะคะ แล้วก็ดีไซน์มุ้งมิ้ง แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ สาวๆเด็กวัยรุ่นนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่ ชอบความแปลกใหม่นะ ที่แบบไม่เคยลองแบบเฮ้ยขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะแบบลองทุกอันแล้วอาจจะยังแบบเฮ้ยไม่ฟินอะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่เหมาะกับฉันก็ อยากให้ลองแบบเป็นสบู่แบบเป็นทางเลือกที่ มันต่างออกไปนะอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างคือมีให้เลือกหลายสูตรด้วยนะคะ แล้วแต่ความต้องการนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้แบบจับคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เช่นแบบแตงกวาแอปเปิ้ลกับ มะขาม ว่าแบบมะขามกับ กูต้าน้ำนม คืออย่างพลอยเนี่ยพลอยถูสบู่แค่วันละครั้งอยู่แล้วนะคะ ก็ เพราะว่าหมอแบบไม่อยากให้ถูบ่อย คือเป็นคนผิวบางมากจริงๆ ถ้าเป็นแบบพลอยก็ถูวันละครั้ง แต่ว่าถ้าแบบเฮ้ยฉันผิวมันอะไรเงี้ยก็ตามอัธยาศัยนะจ๊ะ คือก็เป็นสบู่น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เลือกให้เหมาะกับความต้องการได้นะคะ ใครสนใจนะคะ ก็เข้าไปดูตามช่องทางต่างๆที่พลอยได้ให้ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ Blink White Princess นะคะ ที่ส่งสบู่น่ารักน่ารักแบบนี้มาให้ลองนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย